ที่รัก วันนี้วันเกิดแม่นะ แขกก็ใกล้จะมากันแล้วทำไมคุณยังมานอนอยู่อีก
น้องสะใภ้คุณก็มาด้วยไม่ใช่หรอ คุณก็ให้เขาทำกับข้าวเถอะ ฉันเหนื่อย ฉันไม่อยากทำ แล้วอีกอย่าง ฉันเพิ่งนัดกับเพื่อนไปว่า ฉันจะไปเที่ยวเช็คอินร้านกาแฟ ถ่ายรูปสวยๆลงไอจี วันนี้ฉันไม่อยู่ฉลองวันเกิดแม่คุณนะ
ไม่ได้นะครับ วันเกิดแม่มีแค่ปีละครั้ง คุณเป็นสะใภ้คนโตคุณจะไม่อยู่ได้ยังไง คุณ cancel เพื่อนของคุณก่อน คุณค่อยไปวันหลังก็ได้ ส่วนเรื่องทำอาหารคุณไม่ต้องกังวลนะ เพราะน้องสะใภ้ของผมบอกว่าเขาจะเป็นคนทำเอง
วันเกิดแม่ทุกปี ฉันก็เป็นคนทำกับข้าว น้องสะใภ้คุณแม้แต่เจียวไข่ยังทำไม่เป็นเลย แต่ทำไมวันนี้ถึงอยากเป็นคนทำกับข้าวเองล่ะ
วันนี้แขกผู้ใหญ่มากันเยอะ สงสัยเขาคงอยากจะเอาใจแขกทุกคนละมั้ง เมื่อปีก่อนคุณทำอาหารอร่อยมาก แขกทุกคนชมคุณใหญ่เลยว่าคุณเป็นสะใภ้ที่ดี ไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่ และทุกคนก็ยังบอกกับผมอีกว่า ชาติที่แล้วผมทำบุญด้วยอะไร ทำไมชาตินี้ถึงมีภรรยาที่สวยและเก่งขนาดนี้
จริงเหรอคะ ทำไมคุณไม่บอกฉันบ้างนะ
ก็เพราะอย่างนี้ไง ผมจึงได้ยินมาว่าน้องสะใภ้ไม่พอใจคุณเลยนะครับ เขาก็เป็นสะใภ้เหมือนกันแต่กลับน้อยหน้าคุณ แล้วเขาก็บอกกับแขกทุกคนว่าฝีมือการทำอาหารของเขาอร่อยกว่าคุณซะอีก แต่เขาแค่ไม่อยากทำ
ขี้โม้ปกติเป็นขี้เกียจจะตาย ทำกับข้าวเป็นที่ไหน ยังมาคุยเกทับฉันอีก หน้าเหมือนไส้
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับที่รัก เพราะสองถึงสามเดือนก่อน ผมได้ยินมาว่าเขาไปเรียนทำอาหาร เพื่อจะมาทำให้แขกทุกคนได้กินกันในวันนี้ แล้วเขาก็บอกกับแขกทุกคนว่าคุณยังนอนอยู่ในห้องอยู่เลย แล้ววันนี้เขาจะเป็นคนโชว์ฝีมือทำอาหารให้แขกทุกคนได้กินกัน ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ ว่าเขาจะตั้งใจขนาดนี้ สงสัยเขาคงอยากจะชนะคุณให้ได้แน่ๆ อืม คุณไม่ไปทำเองนะ แล้วถ้าเสียหน้าขึ้นมาเราจะโทษใครไม่ได้ละ เออแล้วคุณจะไปไหนล่ะครับ
ฉันจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปทำกับข้าว ฉันไม่ยอมน้อยหน้าน้องสะใภ้คุณหรอก
แล้วคุณไม่ไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเหรอครับ
ไม่ไปแล้ว ฉันจะรีบไปทำกับข้าวค่ะ
ที่รักครับ คุณซื้อของขวัญให้แม่หรือยังครับ
ฉันก็ดูแลแม่ให้คุณทุกวันอยู่แล้ว ยังจำเป็นต้องมีของขวัญให้แม่อีกเหรอคะ
ต้องมีสิครับ แขกเยอะแยะขนาดเนี้ย ถ้าเราไม่มีของขวัญให้แม่ คุณไม่กลัวว่าเขาจะว่าให้เราเหรอครับ และอีกอย่างผมได้ยินน้องชายผมบอกว่าพวกเขาได้ซื้อกำไลทองให้แม่เชียวนะ คุณไม่กลัวน้อยหน้าน้องสะใภ้เหรอครับ
ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะน้อยหน้าใครไม่ได้ งั้นฉันจะไปซื้อสร้อยคอทองให้แม่ เอาเส้นใหญ่ๆ สักห้าบาท คุณว่าดีไหมคะ ทีนี้ฉันก็อยากรู้เหมือนกัน ว่ามันจะกล้าสู้ฉันอีกไหม ฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ทัน
เออเดี๋ยวครับ คุณจะให้ผมไปด้วยไหมครับ
ไม่ต้อง คุณอยู่นี่แหละ เราคอยดูให้ฉันนี่แหละว่ามันจะทำอะไรเพื่อเอาชนะฉันอีก
รับทราบครับ